ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเรานะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ Longgongchannel นะครับว่าลองของ Channel นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำเกี่ยวกับมือใหม่นะครับ ที่จะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ก็มีคน คอมเมนต์มานะครับ บอกว่าขอ ดูวิธีการใช้ตัวสลับไฟนะครับ ก็มือใหม่หัดติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ใครที่รู้จักแล้วนะครับ ที่พอจะมีพื้นฐานในการติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์มาบ้างแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นการใช้ตัวสลับไฟนะครับ ก็อย่างเช่นว่า คนที่ใช้อินเวอร์เตอร์ เช่นอินเวอร์เตอร์ประกอบเองนะครับ หรือว่าอินเวอร์เตอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงนะครับ ก็จะไม่มีหรือว่าจะไม่ได้ใส่ไว้นะครับ ตัวสลับไฟในตัวนี้ทำหน้าที่สลับไฟ เช่นว่า เราใช้ไฟโซลาร์เซลล์ฝั่งซ้าย ใช้ไฟบ้านฝั่งขวา ทีนี้เราไม่ได้ต่อไฟบ้านไว้นะครับ อินเวอร์เตอร์บางรุ่นนะครับ เราต่อแต่โซลาร์เซลล์ไว้บางพื้นที่ เราต่อโซลาร์เซลล์ไว้ แล้วเมื่อใดเช่นว่า ตกกลางคืนหรือว่าช่วงที่แดดไม่มีนะครับ ก็ทำให้บ้านไฟดับเลย ก็ไม่มีไฟใช้นะครับ ก็ สามารถ ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวช่วยในการสลับไฟ เช่น จากไฟโซลาร์เซลล์สลับมาใช้เป็นไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ ช่วยได้นะครับ ก็มันทำหน้าที่โดยการสลับไฟฝั่งแบบนี้นะครับ ตัวนี้ นะสลับมาซ้ายขวา นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสลับไฟแบบเขาเรียกสลับไฟช้านะครับ นะผมแนะนำตัวนี้ให้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ง่ายนะครับ ใช้ง่าย แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ พอจะเข้าใจไหม นะก็คนที่ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะต้องมีพื้นฐานในการใช้โซลาร์เซลล์มาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เกิดความ รู้ขึ้นมานะครับว่าเราจะ มันใช้ไม่ได้นะ ตอนช่วงแดดไม่มีอ้าวทำไงดีทำให้บ้านมีไฟใช้ หรือว่าห้องนั้นมีไฟใช้ ก็ต้องสลับเป็นใช้ไฟบ้านนะครับ ก็อย่างน้อยๆเราก็คือยังขาดไฟบ้านไม่ได้นะครับ ไฟบ้านยังต้องใช้อยู่นะครับ ก็ใช้ในช่วงตอนที่อย่างที่บอกนะครับ ตกกลางคืนหรือว่า เป็นช่วงที่แดดไม่มี วิธีการต่อนะครับ ง่ายมากง่ายมากนะครับ ง่ายมาก เรามีอินเวอร์เตอร์นะครับ ไฟอินเวอร์เตอร์ AC out นะครับ AC out มาเข้าช่องนี้นะครับ คือตัวนี้จริงๆ ตัวนี้มันพังนะครับ ตัวนี้มันพัง แต่เดี๋ยวผมค่อยมาบอกว่ามันพังเพราะอะไร จริงๆ มันพังยากนะครับ ไม่ได้พังง่ายหรอก โอเค ไฟจาก AC ของตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ เราเอาออกมานะครับ มาเข้าช่องนี้นะครับ มาเข้าช่องนี้ นะครับ ก็จะมี N นะครับกับ L1 ก็ใส่ให้มันตรงนะครับ ใส่ให้ตรงช่อง N ช่อง L นะครับ neutral กับไลน์นะครับ เสร็จแล้วก็เอาออกมาทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้คือเอาไปใช้งานนะครับ ก็คือเอาไปใช้กับพวกเครื่องไฟฟ้า หรือว่าเรามีตู้คอน sumer นะครับ ก็คือไปต่อเข้าตู้คอน sumer เลย ตรงนี้นะเอาไปออกไปนะครับ เอาออกไปก็ช่อง L N นะครับ ก็ต่อให้ถูกนะครับ เช่นว่า C N เส้นสีดำ L เส้นสีแดงนะครับ ครั้งนี้ตรงนี้ต่อออกมาก็เป็นดำกับแดงเหมือนกันนะครับ อย่าผิดนะครับ อย่าต่อผิดนะ ออกไปนะครับ ก็ไปใช้งาน ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นไฟจากไฟบ้านนะครับ สายไฟบ้านเอามาเลยนะครับ จากสายไฟในเช่นต่อมาจากปลั๊กนะครับ เอามาเสียบเข้านี่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ N กับ L เหมือนกันนะครับ ต่อให้ถูก เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาออกมาทางด้านนี้นะครับ เอาออกมาตรงนี้ เอามาโยงเข้าตรงนี้นะครับ นะ N เอาออกมาครับทำสายออกมา เข้า N ฝั่งนี้นะครับ L 2เนี่ยเขามีเลข2เขียนอยู่ก็2มานี่มาเข้านี่ครับ2แค่นี้เองครับ ก็ใช้งานได้ละเราก็ตั้งเป็นโหมด auto ไว้ automatic เมื่อไหร่ที่ไฟจากโซลาร์เซลล์ไม่พอ ไม่ใช่ไม่พอไม่มีนะครับ มันก็จะสลับตัดไปนู่นเลย ตัดไปฝั่งนู้น อันนี้คือตัดไปแล้ว ก็คือนี่นะครับ มันจะสลับกันนิดนึงครับ มันจะงงๆนิดนึง แต่เนี่ยลูกศรเขาทำชี้ไว้แล้ว ก็คือฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้ใช้อยู่ แบบนี้ก็คือใช้ไฟการไฟฟ้า ถ้าไปฝั่งนี้ ก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ <coughs> ทีนี้ผมมีต่อไฟไว้ด้วย เพิ่มอีก2จุด เพื่อจะให้รู้การทำงานของมันนะครับ ก็ฝั่งซ้ายนี่ไฟฝั่งซ้าย ไฟฝั่งขวา ตัวนี้ก็ทำแยกมาให้มาไว้ให้นะครับ ตรงหัวมันก็ต่อเข้าไปเลยนะครับนะแยกกันไป ช่องฝั่งซ้ายนะครับ ช่องฝั่งขวานะไม่ยากนะครับตัวนี้ แบบ manual แบบ manual ก็คือเราตั้งมาแบบเป็น manual แล้วเราก็สามารถใช้มือหมุนได้แบบที่ผมหมุนเนี่ยนะครับ ถ้าแบบ auto มันจะหมุนให้อัตโนมัติเลยนะเวลาที่ไฟมันไม่มี ไฟหลักนะครับ ไฟสำรองก็คือไฟบ้านเราใช้เป็นไฟสำรองเอานะครับ ไฟหลักติด ไฟฝั่งนี้ติด ไฟสำรองติด ไฟฝั่งนี้ติดนะครับ ไม่ยากนะครับตัวนี้ก็เอาง่ายๆครับ เราทำคลิปสั้นๆ ง่าย ๆ ดูใช้งานได้จริงนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวสลับไฟช้านะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูตัวสลับไฟเร็วนะครับ มีแบบสลับไฟเร็วก็มีสลับเพื่อที่จะให้การทำงานในห้อง มันไม่ตัดการทำงานเลย เช่นพวกทีวีอะไรเงี้ย แต่มันจะมีแว็บนะครับ แว็บหนึ่ง อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ สลับช้าสลับเร็ว แล้วแต่ชอบ ผมใช้ไม่หมดแล้ว ใช้มาหมดแล้ว ผมไม่บอกนะว่าอันไหนดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่ความชอบของเรา นะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ